กับโปรจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะ ออเดอร์ <laughs> นมแม่ก่อนกับเป็นดูดีๆครับผม ช่วงคืนนี้ลุงเดียจะไม่ใส่กงแล้วนะครับดีๆไม่ใส่กอกแล้วให้เด็กๆกินข้าวได้เสร็จก็คือ ให้เด็กๆนอนแต่เด็กๆไปเลยครับโวยวายก็ไม่สนแล้วครับ เนื้อยืดเองครับ จัดแจงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าโวยวายมากๆนะครับดึกๆอาจจะปล่อยมานอนเล่นกับผมถ้าฝนไม่ตก เปิดกรงเลยครับผมเปิดกอกเพราะว่าเขาไม่กล้าไปไหนอยู่แล้วครับ เพราะอย่างเล็กอย่างมาก็นอนใต้ท้องรถเหมือนตอนเช้านะครับ รถกันดำกล้องปอเอกคือไม่ได้ เลื่อนไปไหนอยู่แล้วครับ นอกจากว่าลุงเดียล้าง ก็นะครับสะอาดเยี่ยมนะครับ ก็ได้นอนบายเนาะ เอาเดิบ <laughs> นี่กำลังแช่อาหารอยู่นะครับสักพักแล้วให้มันนิ่มนะครับ จะได้ไม่อืดท้องเด็กๆเนาะ นั่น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  เริ่มเล่นกันแบบรุนแรง นะ <laughs> น้องหิวอ่ะ เดี๋ยวตามลุงเดียมาแล้วเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ ใจเย็นๆกัน ใจเย็นๆกัน กาตามคุณหมอแล้วนะครับอันนี้ก็ลูกมาเมื่อ6 เดือนนะครับแต่คุณหมอบอกว่าแช่ให้นิ่มกินได้ครับ นะครับ แช่มันนิ่ม โอเค ส่วนของดีๆนะครับมีเนื้อต้มเนื้อปะนางต้มเนื้อให้นะครับผมนะข้าว แล้วก็อาหารแล้วก็นมแพะด้วยของดีๆ แต่ดีๆไม่อิ่มแล้วครับไปล่อยกินอีกเดี๋ยวนะดีๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆรู้ว่าหิวนะรู้ว่าน้องหิวใจเย็นๆเดี๋ยวนะเดี๋ยว เอามา เด็กๆไม่เอาดีๆนี่ของลูกของดีๆอยู่นู่น เอาของเด็กๆก่อน เอานี่เร็ว เอามา เอานี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ลูกดีๆนี่ ไปรุมอันเดียวกันแล้ว มาเร็ว นี่นี่นี่ นี่ <laughs> เอาเลยดีดีนั่นของดีดีเอาเลย นี่ มาเร็วลูกมาลูกไม่ตันเขามา มา เอามีขาวมานี่ เอาละ เอาเลยดีดีเอา มาเดี๋ยวของดีดีมา เอาเลยเอามาของดีดีอยู่นี่เอา เอาละครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยเขาเล่นสักพักนะครับให้เขาอึเขาได้ข้างนอก ให้เบาๆไปสักนิดนะครับ แล้วก็ปล่อยเอาเข้าข้าวนอนนะครับ ต้องจัดระเบียบไหม ถ้ากินเสร็จเอาข้าวเลยไม่ได้ครับผม ลูกระเบิดเปียก <laughs> มาแล้ว ช็อกโก้เนี่ยช็อกโก้เนี่ยวน อ่ะกินนี่ ไปวนของแม่เพราะของแม่ของคนโต เข้าใจไหม ของแม่มีเนื้อสัตว์ด้วยมีเนื้อด้วยเดี๋ยวมันจะไม่ย่อย ไปวนของแม่อีกแล้วช็อกโก้ ไม่เอา ช็อกโก้มานี่ ไม่เนี่ยมันวนแต่ของแม่มันเป็นอะไรฮะ ของตัวเองก็มี ฮะ ของตัวเองก็มีเอา เดี๋ยวรีบกินให้เสร็จเร็ว เดี๋ยวลูกวน ดู โอ้โอ้ถูกปากโอ้โอ้โอ้ถูกปาก เอาเข้าไปเอาเข้าไป อิ่มยังอ่ะน้องอิ่มยังอ่ะน้องอิ่มยังอ่ะ น้องอิ่มยังอ่ะ อย่ามาวนของแม่อย่ามาวนของแม่ ช็อกโก้นี่แน่นอนจริง ไม่ใช่ได้กับคือมันเป็นเนื้อเนาะ มันเป็นเนื้อ ผสมเนื้อเข้าไปด้วย โอเคดีดี พอหมดแล้วดีดี เอามานุ่น ดีดีมาเล็มของลูกมาเร็วลูกอิ่มแล้วมา ไปกินของลูกไปเน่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  เอ๋เอ๋เอ๋ เอ๋ เอ๋ เอาดีดีมาเอานี่มา เอากินเลยดีดีเอาเด็กๆกินไม่หมดแล้วเอา ดีดีกินให้อิ่มเลยอ่ะ เป็นไงหญิงใหญ่อิ่มแล้วไปแล้ว <laughs> อิ่มแล้วเหรอช็อกโก้ไปวางระเบิดแล้วครับผมนู่น ปล่อยวางระเบิดตรงนี้สักพักก่อน <laughs> โอเคเอ้า วิ่งกลับมากินอีกปวดฉี่เหรอตะกี้ ฮะปวดฉี่เหรอ นั่นเสียงเครื่องเสียงนึงกะ รถแห่นะครับผมนะ รถแห่ของผู้แพ้นะครับผม นะครับแกไม่ได้ทำไมนี้นะครับผมเนาะ แต่การนุกมวนนี่ครับ เกม แพ้ชนะครับผม การเมืองเนาะเป็นเรื่องธรรมดา แล้วโอเค โอ้ช็อกโก้ยังไม่อิ่มเหรอ ฮะ ก็ยังไม่อิ่มเหรอนั่น เดี๋ยวนี้ ยิ่งที่น้ำตาลเนี่ยเขาชอบแม่เขาครับผมเขาเล่นแต่กับแม่เขาก็หอมแก้มแม่ก็น่ารักแต่ว่าลุงเดีย ถ่ายรูปตอนนี้เขาจูบกับแม่ก็นะครับเป็นภาพที่น่ารักมากๆนะครับ เอานี่ดีดีเดี๋ยวดีดีก็กินพร้อมนู่นอีกนะนู่นใครนู่นใครไปแอบอยู่นู่น <laughs> ไปแอบ นู่น ในป่าหญ้าแล้วครับผม เดี๋ยวดีดีเดี๋ยวก็กินพร้อม บุญรอดนะได้กินของบุญรอดเสียโดกับหมูอ้วนอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าถ้าว่าลุงเดียเอามาแต่เด็กๆดีๆก็สงสารกับบน ก็เลย เอาให้ดีๆกันกับออเดอร์ เดี๋ยวก็ต่ออีกรอบกันครับ เอาละทีนี้ คือเขาหลายแต่รถที่ว่าเป็นต่อเสียงดังนะครับไม่รู้มูลไรกับหลายแต่กันนั้นนะครับผมมีอยู่สองคันนะครับเป็นจารีเสียงดังต่อดังต่อแตงกันนะครับ แล้วก็เป็นรถซาเล้งต่อดัง มูลอะไรกันนะ ดีดีไม่ชอบท่อดังเหรอดีดี ฮะ ดีดีไม่ชอบท่อดังอ่ะ น้องไม่ชอบอ่ะ แต่กลางดึกเนี่ยนะพ่อขอร้องนะเมื่อคืนลุงเดียตีกับมือนะครับ ไปซ่องที่ นะครับ เวงหลาย ประมาณว่ารถจักรยาน รถปั้นนั่นนะรถจักรยานรถที่เป็นนะครับผมนะ หลายก็ครับ ซึ่งลุงเดียไม่อยากจะให้เขาแบบเอาไม้หรือว่าเอาอะไรสิ่งก้องอะไรที่ว่าฟาดตีแต่นี่คือดีๆคือมาเขาจะจำนะครับน้องมา แต่ทีหลังก็จะลายเลย ก็เลยลุงเดียตีเองว่าเขาพิษนะ แต่ไม่ได้ตีกับไม้นะครับตีกับมือ ไม่ได้ตีมันตีดีก้อนสะโพกก้อนนะครับผมนะ ตีให้เขาดูนะครับไม่ได้ตีให้เจ็บ เล่นกันแล้วทีนี้โอเคครับ นู่น ตอนนี้ลุงเดียเห็นระเบิดแล้วซ่องกองแล้วกันในปุงยาไม่มีปัญหาครับ ให้เกาใต้ ให้ดีนะครับ เอ้ย รองเท้าเนี่ยนี่เอาแหละครับ FC นี่ตัวช็อกโก้นานเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไม่เอาไม่เอา นู่นไปเล่นนู่นไป <laughs> นี่พอก็ได้กินนี้มันก็อารมณ์ดีนานไปต่อด้วยนมแม่อีก หยอกดีๆหยอกน่ารัก แน่ๆหยอกกับลูกเลยนะลูกก็เล่นด้วยนั่น สู้สู้ หยอกเล่นกับแม่อ่ะ เห็นแล้วกับซ้ำกองบนปืน ทำไมอ่ะไม่เล่นแล้วกับแม่เล่นกับลุงอ่ะฮะ มาฮะไม่เล่นแล้วกับแม่วิ่งมาเล่นกับลุงอ่ะฮะ นู่นไปเล่นกับแม่นะไป <laughs> เล่นกับดีดีนะไม่เล่นแล้วกับดีดีนะ <laughs> ไปเล่นกับดีดีนะ ฮะ หายเหนื่อยยังอ่ะดีดีอ่ะ ไหนเหนื่อยยัง ฮะดีดีอ่ะ คืนนั้นลุงเดียให้ข้าวของนะครับไม่ยอมข้าวจะงับลุงเดียนะครับ ประมาณว่าเขาลืมตัวนะครับแต่พอเขาเห็นหน้าลุงเดียเขาก็ยึดนะ <laughs> โอเคครับผมนะ ให้เด็กๆเล่นแถวๆนี้สักพักก่อนนะครับก่อนเข้านอน เดี๋ยวไปซื้อยากันยุงก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ มาต่ออีกเดี๋ยวลุงเดียวน้ำให้เด็กๆแล้วก็จะไปซื้อยากันยุงร้านค้านะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ ป้านางประวันนะครับบ่าวโทนแล้วก็ ทองพูนแม่น้อยเรานะครับผมนะทีมหลังบ้าน นะครับผมเนาะคืนนี้คิดว่าฝนไม่ตก ฝากติดตาม Facebook ด้วยครับจะลงอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมนะ เก็บไว้เป็น ความทรงจำความน่ารักของเด็กๆนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสวัสดีครับผม